สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรุแสงจันทร์นะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาขาภูมิศาสตร์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเขียนฟังก์ชันในรูปแบบอื่นนะครับผม ก็จากคลิปที่แล้วผมสอนการใช้เบื้องต้นไปแล้วใช่ไหมครับ คลิปนี้จะมาสอนเรื่องการเขียนฟังก์ชันในแบบอื่นๆนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่นี่ได้เลยครับ Anaconda จากที่เราโหลดไว้นะครับผม แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ cd space bar ศูนย์ tab แล้วก็ enter ก่อนนะครับ แล้วก็ dir ดูว่าข้างในโฟลเดอร์เรามีอะไรบ้างนะครับ ที่เราได้ทำเอาไว้ครับ ของผมก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมได้เขียนเพิ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็เขียนเข้าแอป Jupyter Notebook ต่อนะครับ J U P Y Y นะครับ ขอโทษครับ T E R แล้วก็ N O T E B W O K นะครับ แล้วก็กด Enter ครับ รอโปรแกรมรันสักพักหนึ่งนะครับ นี่คือการเข้าแบบวิธีแล้วนะครับ แบบอีกวิธีหนึ่งก็ที่ผมสอนไปในคลิปที่แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับ เข้าแอปนี้แล้วก็รอแอปนี้โหลดแล้วก็เข้า Jupyter Notebook แล้วก็ไปเลือกไฟล์ครับ แต่วิธีที่เข้าในแอปเออใน Anaconda เนี่ยครับ เข้าง่ายสุดและเร็วด้วยนะครับ ก็นี้ผมจะมาสอนเรื่องการใช้ NumPy และ Matrix เอ่อ Matplot Matplotlib นะครับผม นี่ผมยกตัวอย่างมาง่ายๆนะครับ ก็การใช้นะครับก็จะมีตรงนี้บันทึก ตรงนี้เพิ่ม ตรงนี้เพิ่มคอลัมน์ที่เราจะทำตรงนี้นะครับ เพิ่มได้ ผมกดเพิ่มไปปุ๊บเราจะแล้วมีวิธีลัดนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะเพิ่มข้างบน ถ้าเราจะเพิ่มข้างบนตรงนี้คอลัมน์ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็กด A ครับ มันก็จะเพิ่มข้างบน แต่ถ้าเรากด B ก็จะเพิ่มข้างล่าง นี่เห็นไหมครับ กด A เพิ่มข้างบนตรงนี้ กด B เพิ่มข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะกดลบเราก็กดคลิกข้างๆนี้ก่อนแล้วกด D สองครั้งนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ไฟล์ต่างๆก็จะมีเปิดอันใหม่หรือ save หรือ rename นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโค้ดหรือการ markdown markdown คือการเขียนเขียนให้อยู่ในตัวหนังสืออย่างนี้นะครับ แต่การเขียนโค้ดก็คือเขียนโค้ดอย่างนี้นะครับ โอเคครับ array ครับ array array คืออะไร array คือกิจที่เก็บค่าไว้ที่มีค่าพิกัดเป็นแนวและหลัก โดยอาจจะมีมิติของ array ที่มากกว่า หนึ่ง มิติก็เป็นได้ ข้อมูลที่เก็บไว้มีการตั้งค่าเป็น index เอาไว้จำนวนของมิติมีมากกว่า length ขนาดของ array เรียกว่า shape ที่เรียกว่า size คำแต่ละค่าที่เก็บไว้ใน array จะเรียกว่า element นะครับผมสอนการใช้ array นะครับ array ถ้าเพื่อนๆจะทำอย่างนี้นะครับ ก็กด double click ไปแล้วกดเอ่อตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้เราสามารถเพิ่มเป็นขนาด ถ้าเราเพิ่มตัวเดียวก็จะใหญ่มาก แต่ถ้าเพิ่ม สอง ตัวไปก็จะเล็กลงเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด shift enter ครับ แล้วก็เขียนเขียนตามผมเลยครับ import number as เป็น np คือเราจะย่อตัว import เนี่ย แค่เขียนแค่ตัว n และตัว p เฉยๆนะครับ พอเขียนเสร็จเพื่อนๆกด shift enter เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ a เท่ากับ np dot array ฟังก์ชัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ print a print a ก็หมายถึง print ค่าตัวนี้มานะครับ ค่าที่แสดงได้ก็จะมีเท่านี้ครับ เท่าที่เราเขียนนั่นแหละครับ แล้วก็ print shape shape คือค่ารวมข้างในมันมีกี่ค่านะครับ เราก็เขียน print วงเล็บ แล้วก็ dot shape แล้วก็กด shift enter ครับ ก็จะมีค่าข้างใน สาม ค่าครับ ก็ถูกต้องครับ หรือเรา print แค่ a มาเฉยก็ได้ครับ a ก็จะ print มา สาม ค่าครับ ตามที่เราเขียน a เท่ากับ array ก็เขียน array หนึ่ง สอง สาม นะครับ เออแล้วก็มีค่านะครับ ค่าอันนี้ก็จะมีประมาณไล่จากไล่จาก ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะครับ สมมุติผมเขียนนี่ใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเปลี่ยนค่าเป็น ศูนย์ แล้วก็ค่าที่ศูหลักที่ ศูนย์ หลักที่ หนึ่ง แล้วก็หลักที่ สอง นะครับ จะนับอย่างนี้ไม่ใช่ใช่นับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ นับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ แล้วรอค่าค่า a ที่ ศูนย์ คือค่าที่เท่าไหร่ที่ผมบอกก็คือ หนึ่ง นะครับ ค่า a ที่ หนึ่ง ก็คือ สอง ค่า a ที่ สอง ก็คือ สาม นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ค่า a ที่ สอง ก็คือ สาม ค่า a ที่ สาม ถ้าเราไม่ได้เขียนไว้ ถ้าเราเขียนปุ๊บจะเป็นค่ายังไงนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ คือค่าที่ สาม ไม่มีค่านะครับ คือถ้าเราจะใส่ค่าที่ สาม เราก็ต้องเขียนไปนะครับผม ปุ๊บ นี้ผมให้เป็น สี่ นะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนต้องเขียนแล้วเพื่อนเพื่อนต้องกด shift enter ด้วยนะครับ ทุกคนต้องเขียนด้วยนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ แล้วเราก็กดนี้ปุ๊บ ค่าที่ สาม ถึงจะขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเราลองเขียนเป็นแบบฟังก์ชันเป็นค่า b ดูนะครับ b เท่ากับ np array แล้วก็เขียนค่า ผมจะสอนนะครับ อันนี้คือการ อันนี้คือแถวที่ หนึ่ง อันนี้คือแถวที่ สอง อันนี้ผมเขียน สอง แถวนะครับ อันนี้คือหลักที่ หนึ่ง หลักที่ สอง หลักที่ สาม นะครับ อันนี้ผมเขียน สอง แถว สาม หลักนะครับ แล้วก็พิมพ์ค่า b มา อันนี้ค่า b ก็จะมี สอง แถว แล้วก็ สาม หลัก หนึ่ง สอง สาม นะครับ shape คือค่าข้างใน คือจะอ่านค่าข้างใน ค่าตรงนี้มันจะมีค่าแถวกับค่าหลัก แต่ค่าข้างบนจะมีแค่หลักเฉยๆนะครับ ก็เลยมีแค่ ค่าหลักมานะครับ ถ้าปริ้นออกมาจะได้ประมาณนี้ print shape ครับโอ้นี่ครับ ถูกต้อง สาม หลัก อ๋อ แล้วก็กดตรงนี้ด้วยครับ จะเป็น สี่ ครับ แล้วก็ค่า shape คือค่า สอง แถว สาม หลักประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะให้ค่า ถ้าเราจะกำหนดค่าในนี้เราก็กำหนดค่าครับ b ศูนย์ ศูนย์ คือค่า หนึ่ง ตรงนี้นะครับ คือ ศูนย์ กับ ศูนย์ ถ้าเราจะเอา ห้าล่ะ เราก็เขียนเป็น b หนึ่ง หนึ่ง b หนึ่ง หนึ่ง โทษครับ อ๋อ error ค่า b หนึ่ง หนึ่ง shape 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 ค่า b ค่าหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้ error ครับ ขออภัยนะครับ b ถ้าเราจะเอา ห้า นะครับ ก็เขียน b หนึ่ง หนึ่ง b ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็อันนี้คือค่าที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง นะครับ ก็เป็น ห้า a คือ array ค่า array คือค่าข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือฟังก์ชันใน numpy นะครับ เราก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ import numpy as np ก็คือแก้ numpy ให้เป็นเขียนแค่ np นะครับ เขียนตามผมเลยก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียนก็ฟังก็ได้ครับ แต่ถ้าฟังไปด้วยแล้วไม่ได้เขียนก็จะทำไม่ได้ ก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับ ก็เหมือนเราเรียนแต่ทฤษฎีแต่เราไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลย มันก็เรียนได้แค่เรียนได้แค่ทฤษฎีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเขียนไปด้วยจะได้เกิดประโยชน์กับตัวเองด้วยนะครับ a เท่ากับ np zero สอง สอง ถ้าเราถ้าเราอยากจะดูค่าว่าฟังก์ชันเนี้ยใช้ยังไงนะครับ เรากดไปที่สี่เหลี่ยมข้างในนะครับ เราก็กด shift tab ก็จะบอกนะครับว่าค่าเนี้ยต้องมีวงเล็บกี่ตัวหรืออะไรเท่าไหร่หรือแบบใช้ทำอะไรได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนให้ค่าข้างในตรงเนี้ยเป็นศูนย์หมดนะครับ <coughs> สองแถว สอง หลัก แล้วก็ปริ้นค่า a ออกมานะครับ a เท่ากับ ศูนย์ มี ศูนย์ สอง แถว สอง หลักก็จะประมาณนี้ครับ หรือให้ปริ้นค่าข้างในเป็นศูนย์ทั้งหมด แต่มี เก้า แถว เก้า หลักนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ก็มีจะมี เก้า แถว เก้า หลัก ศูนย์ มีตั้งแต่เพราะค่าเราคือศูนย์นะครับ มันก็ถึงมี ศูนย์ เก้า แถว เก้า หลักนะครับ เพราะเราตั้งค่าฟังก์ชันเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็หรือเราจะเปลี่ยนเป็น b เปลี่ยนให้ค่าข้างในเป็น สาม ทั้ง เป็นค่าข้างในเป็น หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ ขออภัยนะครับ หนึ่ง ทั้งหมดมี สาม แถว สาม หลักนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยน full เลขข้างในเป็นมี สาม แถว สาม หลัก แต่ให้เป็นเลขเลข เก้า นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มี เก้า สาม สาม แถว สาม หลักนะครับ D ตรงคำว่า i คือเส้นทะแยงมุมนะครับ d เท่ากับ np eye แล้วก็วงเล็บแล้วก็ใส่ สาม แล้วก็กด d อีกทีแล้วก็ shift enter ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ d มันก็จะไม่แสดงผลนะครับ เพื่อนๆต้องใส่ตัว d ด้วยนะครับ ตัวค่าที่เราใส่ไปครับถึงจะแสดงผล กด shift enter ครับ คือก็จะมี หนึ่ง เป็นเส้นทะแยงมุม สาม แถว สาม หลักนะครับ ประมาณนี้ครับ หรือเราจะเปลี่ยนเป็น e เท่ากับ np random แล้วก็ random มีค่า สอง แถว สอง หลักนะครับ แล้วก็ใส่ตัว e มันก็จะ array ข้อมูลมาให้นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้เลขก็จะ random ไปเรื่อยๆนะครับ ลองเพื่อนๆไม่เชื่อลองดูนะครับ กด shift enter shift enter shift enter ตรงนี้เลขก็จะค่าแบบจะ random ไปเรื่อยๆครับ แต่ละทีก็จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปคือ boolean array index indexing นะครับผม ก็คือการหาค่าถูกผิดนะครับ คือฟังก์ชันนี้สามารถใช้หาค่าที่ถูกผิดที่เราเขียนฟังก์ชันลงไปได้นะครับ ก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ import numpy as np a เท่ากับ np array แล้วเขียนฟังก์ชันไปนะครับ แล้วก็เขียน a แล้วก็มันก็จะฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็เขียนไป bool ขีด index เท่ากับวงเล็บ a มากกว่า สอง นะครับ แล้วก็เขียนตรงนี้อีกทีนะครับ ค่าถึงจะออกมา แล้วก็เขียนค่าตรงนี้ a มีค่ามีค่าตรงไหนบ้างที่มากกว่า สอง นะครับ ก็ตรงนี้ หนึ่ง น้อยกว่า สอง ก็ false สอง เท่ากับ สอง ก็ false สาม สี่ ห้า หก นี่ถึงจะถูกนะครับ ถึงมากกว่า สอง คือถึงเป็น true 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 เราจะปริ้นมา เราจะปริ้นออกมาว่าค่าเท่าไหร่บ้างที่ถูกนะครับ ก็มีใส่ print a bool ขีด index แล้วก็ถูกนะครับ สาม สี่ ห้า หก นี่ครับถึงถูก หรือจะเปลี่ยนเป็น หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ เขียนอย่างนี้มีค่าเท่ากันนะครับ แค่แบบอยู่ในรูปแบบไหนมากกว่าครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบว่าอันไหนง่ายกว่าครับ หรือเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ a a มากกว่าหรือเท่ากับ สาม ครับ นี่ครับ ก็จะมี สาม สี่ ห้า หกทำไมถึงมี สาม นะครับ เพราะว่านี่ครับเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ สาม สาม เท่ากับ สาม ใช่ไหมครับ ก็ตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หก ถูกนะครับ แล้วก็ต่อไปชนิดของข้อมูลนะครับ import แล้วก็เขียนเหมือนเดิม เขียนฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ import numpy as np แล้วก็เขียนให้สั้นๆลงครับ แล้วก็เขียนฟังก์ชันเลย x เท่ากับ np array หนึ่ง สอง print x dplyr นะครับผม เราต้องเขียนฟังก์ชัน dplyr ด้วยครับ ก็คือเราเขียนฟังก์ชันนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ เราอยากรู้ว่าฟังก์ชันนี้อยู่ในไหนนะครับ ก็คืออยู่ใน int สามสิบสอง นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการสร้างแบบมีทศนิยมนะครับ เขียนฟังก์ชัน x เท่ากับ np array วงเล็บนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สองจุดศูนย์ นะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยค่าตรงเนี้ยมันอยู่ในตรงไหนนะครับ แล้วก็ print x dplyr ออกมานะครับ ก็เป็น float หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ต่อไปนี่คือการสร้างแบบกำหนดเงื่อนไขนะครับ ไอ้ข้างล่างนี่คือการสร้างแบบกำหนดเงื่อนไข x เท่ากับ np array หนึ่ง สอง dply อย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะครับ แล้วก็ dply เท่ากับ np int หกสิบสี่ อันนี้คือเรากำหนดค่ามาแล้วนะครับว่าค่าตรงเนี้ย dply ตรงเนี้ยเท่ากับหก int หกสิบสี่ แล้วก็เขียน print x dply ก็เท่ากับ int หกสิบสี่ นะครับ อันนี้คือการกำหนดค่าออกมาแล้วนะครับว่าค่าที่เราเขียนเนี่ยต้องเป็น int หกสิบสี่ เท่านั้นนะครับ ค่าที่เราแปลงออกมาได้ก็จะเป็น int หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ array mat นะครับ แล้วก็ import number เอ้ย ขอโทษ ขออภัยครับ numpy as np เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขียนคือการคำนวณค่าทางคณิตศาสตร์นะครับ เราก็เขียนฟังก์ชันไปเลยครับ x เท่ากับ np array แถวที่ หนึ่ง คือ หนึ่ง สอง แถวที่ สอง คือ สาม สี่ นะครับ แต่มี สอง หลักนะครับ คือหลักที่ หนึ่ง แล้วก็หลัก หนึ่ง สอง แล้วก็หลักนี้นะครับ แล้วก็เขียนไปเลยครับ dply เท่ากับ np float หกสิบสี่ y ก็เหมือนกันนะครับ y เท่ากับ np array ห้า หก เจ็ด แปด เพื่อนๆจะก๊อปตรงนี้มาก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น y แล้วก็ใส่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปนะครับ dply เท่ากับ หกสิบสี่ แล้วก็ปริ้นค่าออกมาครับปริ้นเป็นค่า x และค่า y ค่าที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเรียงมาเลยครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่นะครับ หรือเราจะเขียนไปในฟังก์ชันนี้ให้ค่าฟังก์ชันของ x แล้วก็ y บวกกันได้นะครับ หก ก็คือ print x บวก y หก ก็คือ หนึ่ง กับ ห้า บวกกันได้ หก แปด ก็คือ สอง กับ หก บวกกันได้ แปด สิบ ก็คือ สาม กับ สิบ เอ้ย สาม กับ เจ็ด บวกกันได้ สิบ นะครับ สิบสอง ก็คือ สี่ บวก แปด ได้ สิบสอง นะครับ หรือเราจะเอามาคูณกันก็ได้นะครับ แถวนี้คูณกันนะครับ ได้ ห้า สอง หก สิบสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สี่ แปด สามสิบสอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่า dot นะครับ ค่า dot ก็หมายถึงผลคูณของ matrix นะครับ แล้วก็เขียนฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ x เท่ากับ np array หนึ่ง สอง สาม สี่ y เท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด หรือ v เท่ากับ เก้าสิบ w เท่ากับ สิบเอ็ด สิบสอง เราก็เขียนปริ้นค่าออกมานะครับ ค่าค่าที่ได้ทั้งหมดเนี้ย x y v แล้วก็ w นะครับ ก็จะไล่มาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าต่อไปคือการคูณกันของ v แล้วก็ w นะครับ เขียนสั้นๆได้ประมาณนี้นะครับ inner products vector print วงเล็บ v v จุด dot แล้วก็ w นะครับ ก็จะได้ค่านี้ครับ หรือเราจะเขียนค่าอันนี้ให้อยู่ในรูปแบบข้างล่างก็ได้นะครับ print วงเล็บ np จุด แล้วก็ dot วงเล็บ v เครื่องหมายจุลภาคแล้วก็ w ขีดขีดครับ ก็จะได้ค่าเท่ากันนะครับ แต่แค่เขียนกันอยู่ในคนละรูปแบบ ก็คือค่า v แล้วก็ w คูณกันนะครับ หรือเราจะปริ้นค่ามาเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องปริ้นแบบเรียงกันมานะครับ เราจะปริ้นค่าไหนออกมาก่อนก็ได้นะครับปริ้นค่า x ค่า x ที่เราให้ไปก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเรียงกันประมาณนี้ครับ เป็นแล้วก็ต่อไปก็คือปริ้นค่า v ค่า v ก็คือ เก้า แล้วก็ สิบ ก็จะปริ้นค่านี้ครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงสลับได้เลยครับ แล้วก็ต่อไปคือฟังก์ชันคณิตศาสตร์นะครับ import numpy as np แล้วก็เขียนฟังก์ชันไปเลยนะครับ x เท่ากับ np array หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ นะครับ แล้วก็ปริ้นค่า x ออกมาที่เราเขียนออกไปนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ แล้วก็ print ขีด np sum แล้วก็ x นะครับ อันนี้คือผลรวมของค่า x นะครับ ว่าค่าข้างในเนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่ ก็หนึ่งบวกสองก็เป็น สาม สามบวกสามเป็น หก หกบวกสี่เป็น สิบ ค่าที่รวมข้างในก็คือ สิบ นะครับ อันนี้คือ sum ก็คือการรวมค่าของค่าข้างในของวงเล็บนะครับ แล้วก็ปริ้นต่อไปก็คือการหาค่ารวมในแนวคอลัมน์นะครับ ก็ใส่ print np sum วงเล็บ x เครื่องหมายจุลภาคแล้วก็ a xis เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็คือมี หนึ่ง คอลัมน์นะครับ แต่แค่ค่าค่า x ข้างในนะครับ บวกกัน ก็คือหนึ่งบวกสองได้ สาม แล้วก็ สี่ บวกกับ สาม ก็ได้ เจ็ด นะครับ ให้ผลรวมข้างในอยู่ในแนวคอลัมน์เดียวนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ transpose นะครับ transpose ก็เขียนฟังก์ชันเหมือนเดิมครับ import numpy as np อันนี้คือแล้วก็เขียนฟังก์ชันไปเลยนะครับ x เท่ากับ np array หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มี สอง แถว สอง คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ print x ออกมาค่าก็ได้ประมาณนี้ครับ transpose ก็คือ การสร้างมิตินะครับ การสร้างมิติให้อยู่ในรูปรูปแบบอื่นนะครับ อันนี้ครับลองดูครับ print ลองเขียนตามผมนะครับ print วงเล็บ x t t ตัวใหญ่นะครับ ก็จะได้แนวคอลัมน์ที่ไม่เหมือนกัน อันนี้คือเรียง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ก็ที่เราตามเขียนเลยนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแนวคอลัมน์ก็จะเป็น หนึ่ง กับ สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ สี่ จะอยู่ในแนวคนละคอลัมน์ อันนี้คือ หนึ่ง สอง อยู่อย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง อันนี้ก็อยู่แนวตั้ง สาม สี่ ก็อยู่แนวตั้ง สาม สี่ อยู่แนวนี้ครับ คือเปลี่ยนเปลี่ยนแนวคอลัมน์เฉยๆครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ matplotlib นะครับ ก็คือ การพอตกราฟและแผนที่นะครับ แต่มันสามารถสร้างเป็นรูปภาพได้ด้วยนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการทำกราฟเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เขียนฟังก์ชันเลยนะครับ import numpy as np แล้วก็ต้องเขียนฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ เพราะมันเป็น matplotlib นะครับ ก็เป็น import matplotlib ให้เป็น pyplt นะครับ ให้เป็น plt คือเราย่อจากตรงนี้ให้เหลือแค่นี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะครับ การพอตกราฟและแผนที่เราก็เขียนกำหนดค่าออกมาเลยนะครับ ค่าที่เรากำหนดออกมา x เท่ากับ np arrange แล้วก็ ให้ค่า ศูนย์ ถึง สาม คูณกันไปทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เขียน y เท่ากับ np sin x นะครับ แล้วก็พิมพ์ค่า แล้วก็เขียนกด แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกด shift enter นะครับ ค่าตรงนี้จะไม่ขึ้น แล้วก็มาเขียนเป็นค่า x ตรงนี้ แล้วก็เขียน shift enter นะครับ array ก็คือตั้งแต่ค่า ศูนย์ ถึง สาม คูณไปทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็คูณกันไปเรื่อยๆครับ ค่านี้ค่าที่ หนึ่ง ค่าที่ สอง ค่าที่ สาม ค่าที่ สี่ ค่าที่ ห้า คูณกันไปเรื่อยๆ จนจบนะครับ แล้วก็ค่า y ก็คือค่าที่อยู่ในกราฟนะครับ ก็คือค่าที่ x ที่ ศูนย์ y ที่ ศูนย์ x ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง y ที่ ศูนย์ จุดอะไรนี่นะครับ ก็จะเป็นค่าตัวอย่าง x ที่ ศูนย์จุดสอง y ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปดหกหกเก้าสามสาม นะครับ ก็คือค่าอยู่ในค่านี้นะครับ ค่าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะลองทำง่ายๆดูนะครับ เป็นแบบกราฟดูนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ก็เขียนเป็น plt plot x แล้วก็ y แล้วก็ plt show นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ต้องกด shift enter ด้วยนะครับ นี่คือค่าข้างบนที่เราได้มานะครับ แต่มันอยู่ในรูปแบบกราฟแทน เราไม่ต้องมานั่งพอตจุดดู แต่เราสามารถกดในฟังก์ชันนี้ แล้วก็กดเป็นพอตกราฟได้เลยนะครับ แบบจะง่ายกว่านะครับเพื่อนๆ ถ้ามีข้อมูลหรือมีตัวเลขอะไรก็สามารถมาทำเป็นในข้อมูลในฟังก์ชันนี้เขียนเป็นฟังก์ชัน แล้วก็สามารถทำรูปแบบในพอตกราฟได้เลยนะครับ โดยเราไม่ต้องไปจิ้มจุดเองนะครับ หรือต่อไปก็คือการรวมกราฟกันได้นะครับ ก็เขียนฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ import numpy as np แล้วก็ import matplotlib แล้วก็เป็น plt นะครับ ย่อ คือการใช้ค่า x ร่วมกันแต่ค่า y เปลี่ยนค่านะครับ เราก็ก๊อปจากค่าข้างบนมาเลยนะครับ ค่าตรงนี้ก๊อปมาใส่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เพิ่มค่า y cos เป็นค่า x แทนนะครับ คือใครใช้ค่า x ค่าเดียวกันนะครับ แต่แค่เปลี่ยน sin เป็น cos ถ้าเราจะพอตกราฟใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนตามนี้เลยนะครับ x y เป็น sin แล้วก็พอตกราฟ x y เป็น cos เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีกราฟ แล้วก็อย่าลืมเขียนโชว์นะครับ แล้วกราฟก็จะมี สอง เส้นคือค่า x และค่า y เพื่อนๆดูอย่างนี้อาจจะงงนะครับ เส้นไหนเป็น x เส้นไหนเป็น y เราก็สามารถเขียนตั้งค่าเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ก๊อปตัวนี้มาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็เพิ่มไปนะครับ เพิ่ม label ไป label คือคำอธิบายของสัญลักษณ์นะครับ อธิบายของสัญลักษณ์ว่าค่าตรงนี้คือค่า x ค่าตรงนี้คือค่า y นะครับ แล้วก็ legend ก็คือคำอธิบายของสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ คือค่าอธิบายของสัญลักษณ์ค่า x และค่า y นะครับ เอ้ยขออภัยครับ คือค่า sin และค่า cosine นะครับผม title ก็คือชื่อของกราฟ แล้วก็เขียนชื่อของกราฟแล้วครับ พอตกราฟไปว่าชื่อของกราฟคือค่า sin and cosine นะครับ คือค่าตรงนี้นะครับ ค่า label ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือมีค่า x และค่า y นะครับ เส้นไหนคือเส้นไหนเราก็จะดูง่ายขึ้นครับ ตรงนี้คือยังไม่สมบูรณ์แต่ตรงนี้ถ้าเราแก้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าข้างล่างก็จะมีชื่ออยู่ด้วยนะครับ label ต่อไปคือ subplot นะครับ subplot เราก็เขียนค่ามาเดิมครับ subplot ก็คือในหนึ่งภาพครับสามารถมีภาพย่อยได้นะครับ แล้วก็เขียน subplot import numpy as np import ก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชัน ก็คือก๊อปค่าตรงนี้ข้างบนมามาใส่ได้เลยนะครับ ค่าตรงนี้ มาใส่ตรงนี้นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็เขียนนะครับ plt subplot สอง จุลภาคหนึ่งแล้วก็จุลภาคหนึ่งแล้วก็วงเล็บครับ แล้วก็ plt plot x และ y เป็นค่า sin แล้วก็ตั้งชื่อ title เป็น sin นะครับ แล้วก็ plt subplot สอง หนึ่ง สอง คือเราจะให้ค่าตรงนี้เป็นค่า cos นะครับ เราก็เปลี่ยน หนึ่ง ตรงนี้เป็น สอง นะครับ แล้วก็เขียน plt plot x และ y เป็นค่า cos แล้วก็เขียนชื่อว่า title เป็น cos นะครับ แล้วก็เขียน show ได้เลยครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน show ค่าตรงนี้รูปภาพก็จะไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆเขียนคำว่า show ด้วยนะครับ อย่าลืม ก็นี่ก็คือกราฟของค่า sin ส่วนนี้คือกราฟของค่า x นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการเขียน NumPy และ Matplotlib ประมาณเท่านี้นะครับผม อันนี้คือส่วนย่อยที่ผมยกมานะครับ ที่เหลือมันมีเยอะกว่านี้มากนะครับ อันนี้ผมยกสิ่งที่น่าสนใจมานะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าพูดผิดหรือพูดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ ขอบคุณครับ